เลือกชมกางเกงในชายแฟชั่นสุดคุ้มที่ ร้อยแปด Men Store ร้อยแปด Men Store กางเกงในชาย สวัสดีครับ พบกับ Wonder Y กับการเล่าหนังแบบวายวายอีกเช่นเคย วันนี้เรามากับหนังเรื่อง Fair Haven ปี สองพันสิบหก จากอเมริกานะครับ ก่อนที่จะไปฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอด และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไร ไปฟังพร้อมกันเลย เปิดมาที่เจมส์เด็กหนุ่มรูปหล่อวัย สิบเก้า ปี ที่มีพรสวรรค์ในการเล่นเปียโน เขากำลังกลับจากการบำบัดเพื่อเปลี่ยนแปลงรสนิยมทางเพศของชาวคริสเตียน ที่นำโดยนักบำบัดผู้เด็ดเดี่ยวที่เชื่อว่าเพศที่สามคือบาปมหันต์ เจมส์กลับมาที่ Fair Haven ฟาร์มแอปเปิลที่เก่าแก่ของตระกูล เพื่ออยู่กับริชาร์ดพ่อม่ายหัวโบราณที่เพิ่งสูญเสียภรรยาไป เจมส์มีความใฝ่ฝันว่าอยากไปเรียนดนตรีที่บอสตัน แต่เขาก็ต้องพบว่าพ่อเอาเงินเก็บของเขาไปใช้จ่ายในเรื่องงานศพของแม่และเรื่องอื่นๆในฟาร์มหมดแล้ว ทำให้เขาต้องพบกับความผิดหวังครั้งใหญ่ พ่อเลยอ้างว่าเขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูก โดยให้เขาเรียนเกี่ยวกับฟาร์มที่วิทยาลัยแถวบ้าน เพราะเจมส์ต้องรับช่วงกิจการนี้ต่อ เจมส์ที่ไม่อยากทำฟาร์มอยู่แล้ว เขาเลยบอกว่าถ้าฟาร์มตกเป็นของเขา เขาจะขายทิ้งในทันที พ่อจึงตอบไปด้วยน้ำเสียงขุ่นเคืองว่า ยังไงเขาก็ไม่ยอมให้ขาย เพราะที่นี่คือฟาร์มของตระกูล และที่นี่คือบ้านของเขา ทำให้ทั้งสองมีปากเสียงกันเล็กน้อย พออารมณ์เย็นลง เจมส์จึงบอกพ่อว่า เขาจะลองไปดูวิทยาลัยชุมชนแถวนี้ว่ามีสาขาไหนบ้าง วันต่อมาเจมส์ต้องไปส่งแอปเปิล และเขาบังเอิญเจอกับชาลี เด็กหนุ่มหน้าตาดีที่เป็นพนักงานที่นี่ ชาลีถามไถ่ด้วยความกระตือรือร้น เพราะพวกเขาไม่ได้เจอกันนาน แต่ดูเหมือนว่าเจมส์จะไม่ค่อยอยากเห็นหน้าและสนทนากับเขามากนัก เขาจึงตอบไปด้วยความเฉยชา พร้อมกับบอกว่าเราไม่ใช่เพื่อนกันอีกแล้ว และรีบกลับไปด้วยความหงุดหงิด พอถึงบ้านเขาก็ได้เอารูปวันเก่าๆมาดู ทำให้เรารู้ว่าเจมส์กับชาลีเคยเป็นแฟนกัน และเขาก็นึกถึงคำพูดของนักบำบัด ว่าถ้าอยากดีขึ้นให้อยู่ห่างจากชาลีไว้ เพราะชาลีคือสิ่งที่ล่อใจให้เขาทำบาป เปรียบเสมือนกับปีศาจ แล้วเขาจึงตัดสินใจทิ้งรูปพวกนั้นไป เจมส์เข้ามาในครัว พ่อที่นั่งทำงานอยู่จึงถามหาใบเสร็จ ทำให้เขาจำเป็นต้องกลับไปเอาอีกครั้ง พอถึงที่ร้านเขาก็ทำอารมณ์เสียใส่ชาลี ชาลีถามว่าพวกเขาทำอะไรกับนาย และนายมีความสุขแล้วใช่ไหม เจมส์ที่อึดอัดใจที่ต้องคอยห้ามความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อชาลี เขาจึงผลักชาลีไปชนกำแพงด้วยความหงุดหงิด แล้วทิ้งให้ชาลียืนน้ำตาคลอเบ้าอยู่ตรงนั้น พอถึงบ้านเจมส์บอกให้พ่อพาไปที่โบสถ์เพื่อให้เขารู้สึกดีขึ้น และหลังเสร็จกิจกรรมทางศาสนา พ่อก็แนะนำให้รู้จักลูกสาวของนักเทศน์ซูซี่ ทั้งสองได้ทักทายกัน พ่อว่าอยากให้เจมส์ปรึกษาซูซี่เรื่องเรียน เธอจึงไม่รีรอให้เบอร์เขาไว้ทันที วันต่อมาด้วยความคิดที่ว่าจะสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ เจมส์จึงมาหาซูซี่ที่บ้าน เธอจึงชวนเขาขึ้นไปพูดคุยบนห้อง ทั้งสองสนทนากันด้วยท่าทางไม่คุ้นชิน เจมส์เห็นแหวนที่นิ้วของเธอ จึงนึกว่าเธอหมั้นแล้ว แต่เธอก็บอกว่ามันเป็นแหวนแห่งการสัญญาที่จะรักษาพรหมจรรย์จนกว่าจะแต่งงาน ก่อนกลับเธอบอกกับเจมส์ว่าถ้าอยากมีเพื่อนทานข้าวหรือดูหนังก็ให้โทรหาเธอได้เลย ต่อมาเจมส์ได้มาส่งของที่ร้านตามเคย ชาลีที่โกรธอยู่ก็มารับของด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ เจมส์จึงขอโทษเขาเรื่องวันก่อน ชาลีตอบกลับไปด้วยท่าทางที่เคร่งขรึมว่าถูกต้องแล้วที่ขอโทษ เพราะถ้ายังมาส่งของที่นี่ อย่างน้อยก็ช่วยทำตัวเป็นผู้ใหญ่ด้วย จากนั้นเขาก็กลับบ้านไป ระหว่างทางเขาก็นึกถึงแต่คำสอนจากนักบำบัดที่บอกว่าต้องอยู่ห่างจากสิ่งล่อใจ เจมส์จึงตัดสินใจโทรนัดเดทกับซูซี่ในทันที พอถึงที่ร้าน เจมส์ก็ไม่เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นัก และซูซี่ก็ชวนเขานินทาด้วยความตื่นเต้นว่าชาลีเป็นเกย์ เขาจึงบอกว่าเราไม่พูดเรื่องส่วนตัวคนอื่นดีกว่า ทำให้เธอทำหน้าแบบนี้ออกมา จากนั้นเจมส์ก็ได้มาส่งเธอที่บ้าน เธอจึงโน้มตัวไปจูบกับเจมส์ เจมส์ที่ตกใจจึงเอนตัวออก เธอจึงขอโทษเขาด้วยอาการหน้าเสีย เจมส์บอกว่าอยากให้เราค่อยเป็นค่อยไป แล้วเธอก็บอกว่าโอเค ที่บ้านเจมส์มองไปที่กล่องรูปนั้น แล้วเอาแต่นึกถึงคำสอนที่บอกว่าพระเจ้าสร้างอาดัมกับอีฟ ซึ่งมีแค่เพศหญิงและชายเท่านั้นที่คู่กัน และสามารถสืบพันธุ์มีทายาทต่อได้ เช้าวันต่อมา มีคู่รักนักธุรกิจมาขอซื้อฟาร์มนี้ เพื่อที่จะไปทำสวนแอปเปิลออร์แกนิก แต่พวกเขาก็ต้องกลับไปมือเปล่า เพราะไม่ว่าจะตื้อยังไง พ่อก็ไม่ยอมขาย แต่ก่อนกลับพวกเขาก็ไม่ลืมจะทิ้งนามบัตรไว้ เผื่อเขาเปลี่ยนใจ ต่อมาเจมส์ได้มาส่งของอีกครั้ง แต่เขาก็ต้องพบว่าเนื้อตัวของชาลีเต็มไปด้วยบาดแผล เพราะเขาโดนรุมทำร้ายตอนเดินกลับบ้านตอนกลางคืน เจมส์เห็นแบบนั้นจึงอาสาเชิงบังคับว่าเขาจะเป็นคนไปส่งที่บ้านเอง ชาลีปฏิเสธว่าเขาไม่ต้องการคนมาปกป้อง แต่เจมส์ไม่ยอมและบอกว่าเขาจะมารับพรุ่งนี้หลังเลิกงานสามทุ่ม ฟิลเป็นห่วงแฟนเวอร์ กลับมาที่บ้าน เจมส์ก็ต้องพบว่าซูซี่มาหาเพื่อชวนเขาไปทานดินเนอร์กับครอบครัวเธอ เขาทำท่าทางคิดหนัก ซูซี่บอกว่าเธอขอพ่อให้แล้ว และพูดว่าถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร เขาจึงตอบตกลงไปด้วยความเกรงใจ เจมส์แต่งตัวหล่อสำหรับเย็นนี้ พ่อที่เห็นว่าลูกมีแฟนสาว จึงบอกไปว่าแม่คงภูมิใจในตัวลูกมาก ที่โต๊ะอาหารบ้านซูซี่ ดูเหมือนเจมส์จะไม่ค่อยมีความสุขนัก เพราะเขามัวกังวลเรื่องนัดของชาลี เวลามีคนชวนคุย เขาก็จะตอบแบบผ่านๆ ทำให้บรรยากาศบนโต๊ะอาหารไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ จากนั้นเขาก็มองไปที่นาฬิกา แล้วก็ต้องพบว่ามันเป็นเวลาเกือบสามทุ่มแล้ว เขาจึงรีบขอตัวกลับราวกับซินเดอเรลล่า ซูซี่จึงวิ่งตามออกมาเพื่อถามว่าเขาโอเคไหม เพราะเธอนึกว่าเขาโกรธพ่อที่พูดเรื่องการมีลูก แต่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร จากนั้นเจมส์ก็ได้มารับชาลีได้ทันเวลาพอดี พวกเขาได้พูดคุยถึงเรื่องต่างๆ จนถึงที่บ้านชาลี ทั้งสองก็ได้บอกลากันว่าเจอกันพรุ่งนี้ นั่นก็แสดงว่าเขาจะไปรับไปส่งกันตลอด พอเจมส์กลับมาถึงบ้าน เขาก็นำรูปคู่มาดูอีกครั้ง ทำให้เขานึกถึงคำสอนอีกแล้ว ว่ารักมีแค่หญิงชาย และเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ชายสองคนจะรักกัน เพราะนั่นคือความใคร่ และยิ่งไปกว่านั้นมันคือบาป ซึ่งนั่นทำให้เจมส์รู้สึกสับสนมาก พร้อมกับโยนกล่องรูปทิ้งไปอีกครั้งด้วยความหงุดหงิด เช้าวันต่อมา เจมส์ได้มาคุยกับพ่อ และได้พบว่าคู่รักนักธุรกิจได้มาเสนอซื้อที่ดินอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้พวกเขาได้เสนอเงินเป็นจำนวนมาก ซึ่งนั่นเป็นความหวังให้เขาสามารถนำไปจ่ายค่าเรียนได้ แต่พ่อก็ปฏิเสธไป ทั้งสองจึงได้ทะเลาะกันอีกครั้ง เจมส์จึงมานั่งเล่นเปียโนด้วยความเสียใจ วันต่อมาเจมส์ได้มาส่งชาลีที่ทำงาน พร้อมกับระบายเรื่องพ่อให้เขาฟังด้วย ชาลีจึงเสนอให้เขาออกไปใช้ชีวิตเอง ซึ่งอาจจะลำบากหน่อยในช่วงแรก พอถึงที่ทำงาน ชาลีก็เสนอว่าเขาจะตอบแทนโดยการเลี้ยงอาหารหลังเลิกงานในวันเสาร์ เจมส์คิดหนัก ชาลีบอกว่าไปในแค่ฐานะเพื่อน ไม่มีอะไรมากกว่านั้นแน่นอน แล้วเขาจึงตอบตกลง พอถึงวันนัด เจมส์ก็ได้แต่งตัวด้วยความเนียบ ขณะเดียวกันซูซี่ก็ได้โทรมาพอดี แต่เขาก็เลือกที่จะไม่รับ ทั้งสองได้มาปิกนิกกันที่ริมสระ และได้คุยกันเรื่องต่างๆ รวมถึงเรื่องที่เขาไปบำบัดด้วย เพราะหลังจากการบำบัดเจมส์ดูแปลกไปและไม่เป็นตัวของตัวเองมาก ชาลีจึงถามว่านายเชื่อเรื่องพวกนั้นใช่ไหม เจมส์ตอบว่าตอนแรกก็ไม่เชื่อ ชาลีจึงจับไปที่มือของเขาเพื่อให้เขาสัมผัสถึงความรู้สึกจริงๆ แบบที่ไม่ต้องสร้างขึ้นมา และดูเหมือนว่าเจมส์จะเลือกทำตามเสียงหัวใจของเขาซะแล้ว จากนั้นไม่นานทั้งสองก็ได้วิ่งกลับมาที่รถอย่างมีความสุข ขณะที่ยืนอยู่นั้น เจมส์ก็ได้มองมาที่ชาลีอย่างหลงไหล พร้อมกับโน้มตัวมาจูบเขาอย่างช้าๆ แล้วทั้งสองก็ได้จูบกันอย่างดูดดื่ม ท่ามกลางแสงอาทิตย์ยามพลบค่ำที่สาดเข้ามา ราวกับว่านี่เป็นสิ่งที่พวกเขาโหยหามาตลอด พวกเขาได้ไปต่อกันที่โกดังเก่าบ้านของเจมส์พอมาถึงเจมส์ไม่รีรอรีบตรงดิ่งเข้าไปจูบชาลีทั้งสองถอดเสื้อผ้าให้กันและกันด้วยความเร่าร้อนและไม่ลืมที่จะเอื้อมมือไปปลดเข็มขัดของอีกฝ่ายเพื่อร่วมกิจกรรมด้วยกันตลอดทั้งคืนเช้ามาทั้งสองก็นอนกอดกันอย่างมีความสุขโดยมีกระสอบเก่าๆห่อหุ้มร่างกายอยู่ด้วยกลิ่นกายอันยั่วยวนใจจึงชวนให้ชาลีอ้อนเจมส์ให้นอนด้วยกันต่อหัวใจของสองหนุ่มช่างดูอบอุ่นและดื่มด่ำกับช่วงเวลาที่แสนหวาน ตัดมาที่ซูซี่ที่ตอนนี้มาหาเจมส์ที่บ้านและได้โทรหาเขาด้วยแต่เจมส์ก็ไม่ยอมรับสายเธอจึงโทรมาอีกครั้งจนชาลีโยนโทรศัพท์ไปอีกทางและนอนด้วยกันต่อส่วนพ่อก็ได้เข้ามาปลุกเจมส์ที่ห้องแต่ก็ต้องพบกับรูปคู่ของพวกเขาเขาจึงน้ำตาซึมออกมาเพราะการบำบัดมันไม่ได้ผล ส่วนนางทรัวดีซูซี่ก็ไม่ละความพยายามโทรหาเจมส์อีกแปดสิบครั้งและปรากฏว่ามีโทรศัพท์ดังอยู่แถวนี้เธอจึงตามเสียงนั้นไปดูแล้วก็ต้องพบว่าเจมส์กำลังจูบกับชายหนุ่มเธอจึงรีบวิ่งออกมาด้วยความโมโหและเจมส์ก็วิ่งตามเธอมาติดๆเธอจึงตบหน้าเขาพร้อมกับด่าว่าน่าสมเพชโดยมีสายตาของพ่อที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจากนั้นเจมส์ก็ได้มาคุยกับพ่อทั้งสองได้ทะเลาะกันอย่างรุนแรงในเรื่องที่เขาเป็นแบบนี้และก่อนออกไปเจมส์ก็บอกว่าแม่ก็คงจะอายมากที่พ่อเป็นแบบนี้เหมือนกันหลังจากนั้นพ่อก็ได้มาดื่มเหล้าและได้พูดคุยกับสาวเจ้าของร้านคำพูดของเธอมันมีคำที่สะกิดใจทำให้เขาเหมือนจะคิดได้ต่อมาไม่นานเขาก็มาส่งของที่ร้านและต้องพบว่าแอปเปิลออร์แกนิกขายดีมากซึ่งต่างจากแอปเปิลจากสวนของเขาเจ้าของร้านก็ได้บอกว่ามีหลายสวนแถวนี้เปลี่ยนไปทำออร์แกนิกกันหมดแล้วตัดมาที่เจมส์กับชาลีที่ตอนนี้คุยกันว่าจะเอายังไงต่อเจมส์บอกว่าพ่อคงไม่ให้อยู่บ้านแล้วพวกเขาจึงคิดว่าจะย้ายไปเริ่มต้นใหม่ที่อื่นด้วยกัน จากนั้นเจมส์ก็มาเก็บของที่บ้านก่อนออกไปเขาก็ไม่ลืมที่จะเล่นเปียโนของแม่เป็นครั้งสุดท้ายขณะที่เขาเล่นอยู่นั้นพ่อก็ได้เดินเข้ามาเล่นเก่งกว่าแม่แกแล้วนะเจมส์จึงเตรียมตัวที่จะออกไปพ่อที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะปล่อยวางและคิดได้สักทีและเขาก็คงรู้สึกผิดที่ส่งลูกไปบำบัดทั้งที่รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าลูกต้องการอะไรเขาบอกกับเจมส์ว่าเขาตัดสินใจขายฟาร์มนี้แล้วเพื่อให้เจมส์ได้เอาเงินส่วนหนึ่งไปเรียนในสิ่งที่เขาต้องการแล้วตัวเขาเองก็จะได้พักผ่อนเขาให้เหตุผลอีกว่าฟาร์มไม่ใช่บ้านเราต่างหากคือบ้านเจมส์ก็ขอโทษพ่อที่เขาเป็นแบบนี้พ่อบอกไม่ต้องขอโทษทำให้ดีที่สุดก็พอและแล้วทั้งสองก็ได้เคลียร์ใจกันพอได้ขับรถมาส่งเจมส์ที่สถานีรถไฟแล้วทั้งสองก็กอดลากันด้วยความยินดีพร้อมกับบอกว่าแม่คงภูมิใจในตัวลูกพ่อก็เหมือนกันเจมส์เดินไปหาชาลีที่ยืนรออยู่ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวัง แล้วทั้งสองก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บอสตันด้วยกัน Happy Ending World เจมส์บอกพ่อว่าเขาจะไปเรียนดนตรีที่บอสตัน แต่พ่อก็บอกว่า
I don't care Boston I don't care U S A you know.
จบแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง Fair Haven ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดหรือเล่าตกหล่นตรงไหน แอดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ